โอ้โห นี่คือมันฝรั่งทอดงั้นเหรอ ส่วนแดนได้เต็มกระป๋องไม่อยากเชื่อ ถามจริง ไมลี่ได้กำแพงพริงเกิลส์นี่มันสูงมากๆ ไมลี่ต้องอิ่มจนพุงกางแน่ๆงั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีบี้ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสามารถใช้แหนบหยิบมันฝรั่งทอดขึ้นมาได้ และก็แว่นขยายในการช่วยมองมันให้ชัดขึ้น แต่ในความเป็นจริง มันก็ยังเล็กจิ๋วเหมือนเดิมอะมาลองกัน อืม อร่อยนะ แต่หมดแล้ว ทีนี้ก็ตานายแล้วแดน
Okay.
ได้เลยไม่มีปัญหา โอ้กระป๋องนี้เปิดยากจังอะหรือมันติดกาวอยู่นะ แปลกจังจะเปิดได้ยังไง จริงด้วยฉันจะใช้เลื่อย วิธีนี้ช่วยฉันให้เปิดได้อย่างรวดเร็วแน่แน่เย้ได้ผล ทีนี้ก็ยังกระป๋องขึ้นไปและใช้ปากรับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืมอร่อยจังเลย ฉันชอบสนุกมาก สาวๆนี่มันอร่อยจังนะ โอ้ยเจ็บจัง โทษทีแดนไม่สามารถติดต่อได้ชั่วคราว งั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันมีพริงเกิลส์บนกำแพงเลย ฉันชอบมันมากๆจะกินให้หมดทั้งร้อยกระป๋อง มีหลายรสชาติด้วย โอ้ยโทษทีนะทุกคน แต่พวกเธอควรหลีกทางฉันสิ ฉันไม่ได้มองเลยนอกจากมันฝรั่งทอดแสนวิเศษพวกนี้ มันอร่อยเกินบรรยายอะ โอ้ฉันต้องหลบเองจริงๆด้วยอะ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสวมหมวกกันน็อกไว้แบบไซต์ก่อสร้าง ตอนนี้ฉันก็ไม่กลัวกระป๋องพริงเกิลแล้ว โอ้โทษทีนะแดน นายต้องใส่หมวกกันน็อกไว้นะ มันเจ็บมากฟีบี้เราต้องทำยังไง ได้เลย มาทำลายภูเขาพริงเกิลกัน รับแรงกระแทก ฮะ โอ้ไม่นะ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยพริงเกิลซะ เก่งมากฟีบี้ ในครั้งนี้ไมลี่ได้ไข่ดูน่ากลัว แดนได้ไข่หนึ่งโหล ฟีบี้ได้ไข่หนึ่งร้อยฟอง แค่คิดว่าจะกินไงก็น่ากลัวแล้ว แต่เรามาเริ่มกันที่ไมลี่กันดีกว่า ฉันจะตอกไข่ใส่ปากอะ มันแย่แค่มองก็รู้สึกไม่ดีแล้ว เออน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลย มันหยะแหยงแล้วก็ดิบด้วย ฉันจะไม่ลองอีกแล้วนั่นแน่ พอกันที แดน ตอนนี้ก็ตานายแล้ว ฉันเหรอ จะกินไข่สิบฟองได้ยังไง จริงด้วย ฉันนึกไอเดียได้แล้ว อาจารย์ของฉันสอนฉันมาท่าหนึ่ง เดี๋ยวฉันแสดงให้พวกเธอดู ก่อนอื่นโยนไข่ขึ้นไปบนอากาศ จากนั้นใช้วิชามือเบาแค่ฉับเดียว แล้วก็รับไข่ที่เหลือได้ สำเร็จ มันเจ๋งมากๆ ทีนี้ฉันจะกินไข่ดิบทั้งหมดด้วยหลอด ถึงมันจะน่าขยะแขยงก็ตามแต่ฉันต้องทำอ่ะ เอ้ย อย่าแหยง ฉันไม่ชอบเลย ฉันเกลียดไข่ทุกรูปแบบอะเลวร้ายที่สุด ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาของฟีบี้ จริงปะฉันนึกว่าฉันยังมีเวลาทำใจ เรามาเริ่มจากฟองนี้กัน หยุดนะฟีบี้ไม่ เกิดอะไรขึ้นนะไม่นะภูเขาไข่ถล่มลงมาแล้วช่วยด้วยโอ้ไม่นะไข่หล่นลงมาทับฉันไม่หยุดเลยนะขยะแขยงอะเอ้วหยุดนะตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่เลวร้ายที่สุดเลยโอ้ฟีบี้เป็นยังไงบ้างเธอไม่เป็นไรนะ ว้าวมันคือเยลลี่ลูกตาน่ากินไมลี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบชิ้นส่วนแดนไม่อยากจะเชื่อหนึ่งร้อยชิ้นเยี่ยมมากงั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีบี้เพราะเธอได้แค่ชิ้นเดียว ไม่มีปัญหาเลย มาลองกัน อืมอร่อยจังข้างในมีน้ำหวานด้วยสุดยอดแต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ เฮ้ยโอเคถึงตาไมลี่แล้วเอ้ยเย่ฉันอยากกินเยลลี่ลูกตาทั้งหมดแล้วๆพนันได้ว่าฉันสามารถใส่เยลลี่ทั้งหมดสิบชิ้นในปากได้ครั้งเดียว ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วห้าชิ้นยังเหลืออีกห้าชิ้นเท่านั้น ฉันต้องทำได้ใกล้แล้วอีกสองชิ้น เย้สำเร็จอืมอร่อยจังเลยฉันชอบมากๆแดนตานายแล้ว โอ้เย่ฉันหิวมากๆจนสามารถกินเยลลี่ลูกตาทั้งร้อยชิ้นได้ง่ายๆเลยโยนแล้วก็รับอีกชิ้นนะ ทีนี้ก็สองชิ้นพร้อมๆกัน ฮะชอบสีตาของฉันไหมล่ะสีเขียวเข้ากับฉันมากเลยอร่อยจังเลยสาวๆฉันดีใจมากที่ได้เยลลี่ลูกตาเยอะขนาดนี้ อะไรอยากกินนั่นเหรอ ไม่ล่ะโทษทีแต่วันนี้ฉันอยากเป็นคนตะกะนะฉันจะกินมันคนเดียวเท่านั้นทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว โอ้ไม่นะหน้าฉันเต็มไปด้วยดวงตาทำยังไงดีฉันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว โอ้ว้าวมันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า ส่วนแดนได้หมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าสิบชิ้น แล้วฟีบี้ไม่อยากจะเชื่อเธอได้หนึ่งร้อยอันเจ๋งไปเลยรีบมาลองกันเถอะเรามาเริ่มกันที่ไมลี่ ฉันเหรอเออก็ได้ ฉันอยากลองเคี้ยวหมากฝรั่งเหมือนกันนะ เอาห่อออกก่อน แล้วก็มาลอง อืมอร่อยจังเลยอ่ะฉันชอบ อยากเห็นฉันเป่าลูกโป่งไหมล่ะดูดีๆนะ เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันเอา ไมลี่หมากฝรั่งของเธออยู่บนหน้าฉันนะเออหน้าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลยนะ อะไรอะคิ้วของฉันมันออกมาด้วย ต้องรีบเอาแปะกลับเข้าที่เดิมแล้วเป็นไงได้ผลไหม ฟีบี้ตอนนี้คิ้วของเธอมันเบี้ยวตลกจังเลย เอ้า แล้วตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแดนตานายแล้ว ก่อนอื่นก็เอาห่อออกก่อน เยี่ยมมากกระดาษออกหมดแล้วทีนี้เราก็สามารถเคี้ยวหมากฝรั่งทั้งหมดได้ในครั้งเดียว ฉันจะสอนพวกเธอในการเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ดูนะ ดูสิมันใหญ่แค่ไหน งั้นเหรอ ถ้ามันระเบิดล่ะ ฮะหมากฝรั่งเต็มหน้าแดนเลย โอ้ไม่นะ ตอนนี้ฉันต้องเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนนะ จากนั้นก็เคี้ยวอีกทีก็ได้ อืม อร่อยจัง ทำไมล่ะฟีบี้ตาเธอ โอ้เย่ฉันรักมันมากๆ รีบมาลองกันเถอะ ฉันอยากลองเป่าลูกโป่งเหมือนกันนะ อืมของฉันออกมาใหญ่มากเลย ทีนี้ก็ผูกไว้กับเก้าอี้กัน และตอนนี้ฉันก็มีลูกโป่งเป็นของตัวเองแล้ว เยี่ยมมาก ฉันต้องการลูกโป่งเยอะๆอืม เจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันจะเป่าลูกโป่งทั้งหมดหนึ่งร้อยลูก นี่มันต้องเจ๋งสุดๆ สุดยอด เพื่อนๆดูนี่สิ ไม่จริงกำลังพาฉันลอยไปแล้ว ลาก่อนนะ ว้าว ที่นี่สวยจังเลย ฉันมีความสุขจัง ฉันบินได้ ว้าว เป็นโดนัทที่สวยมาก ฟีบี้ได้แค่อันเดียว ส่วนแดนได้โดนัทสิบชิ้นไม่จริงนะ ไมลี่ได้โดนัทแสนอร่อยตั้งหนึ่งร้อยชิ้นแน่สุดยอด งั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีบี้ ไม่มีปัญหา และฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันไม่อยากเลอะเทอะในขณะกินโดนัทนะ เพราะงั้นจะกินมันด้วยส้อมและก็มีด ด้วยวิธีนี้ฉันสามารถเพลิดเพลินกับทุกคำได้แล้วก็อร่อยจนลืมไม่ลงเลย พวกเธอถ้าไม่รู้จักคำว่ามารยาทนะ ก็อย่ามาหัวเราะกันดีกว่านะ ใช้มีดหั่นออกมาคำเล็กๆ แล้วก็กิน กินให้หมด อ้ามคำสุดท้ายแล้ว อืม อร่อยจังเลย ทีนี้แดนไปต่อได้แล้ว ฉันอาจไม่เข้าใจเรื่องมารยาทนะ แต่ฉันรู้แน่ๆว่าโดนัทพวกนี้มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องรีบกินให้เร็วที่สุดแล้ว ฉันจะใส่เข้าไปทุกนิ้วเลย เพราะฉันไม่กลัวสกปรกหรอกว่ามันอร่อยมากๆ เจ๋งจังที่มีโดนัทต้องสิบชิ้นแน่แบบนี้แหละบดขยี้เข้าไปและกินในคำเดียว ฉันกินหมดแล้ว สุดยอด ถึงตาเธอแล้วไมลี่ ฉันพร้อมจัดการมันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นนะ ฉันอยากสร้างหอคอยโดนัทที่สูงที่สุดในโลกด้วยโดนัทของฉันเอง
What?
มันต้องสูงมากแน่ๆแล้วก็ต้องเจ๋งสุดๆไปเลย ไม่เคยมีใครสร้างหอคอยที่สูงขนาดนี้มาก่อน
Really?
เพื่อนๆดูสิ ฉันสร้างหอคอยได้สูงมากแต่ยังมีโดนัทเหลืออยู่ และฉันต้องการบันได เพื่อจะเอาโดนัทขึ้นไปด้านบนสุดไง อย่าแตะต้องอะไรทั้งนั้นนะ ฟีบี้อยากกินโดนัทไหมแน่นอน อืม อร่อยจังเลย โอ้ไม่นะ ฉันจะหล่นแล้ว โอ้ย การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย พวกเธอทำลายหอคอยโดนัทของฉัน แต่โดนัทแบบนี้ก็ตลกดีนะ และฉันก็ไม่โกรธเลย วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนส์เดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย
Oh.
โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีครึ่งหนึ่งของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกออกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย
What?
แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนส์เดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าว พวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนส์เดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ แกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
Hmm.
สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียนสองสามเล่ม และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่สิบสามฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่องกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย
Okay.
ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ดูสิ สวัสดีนี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วย น่ารักจังเลย
What?
อะไรกระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่งมาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด
Okay.
เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ติง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติง ไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกันพวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อินิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อินิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้าย เธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนสเดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อินิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย